อืมค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ากิ้งก่าเนี่ย ตอนกลางคืนมันนอนยังไงนะ เคยเห็นกันไหมฮะ ถามอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เคย
เคยกันไหมไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย ใช่
เดี๋ยววันนี้ฮะ ผมจะพาไปดูครับผมนี่ฮะ
กว่าเราจะซูมหามันนอนได้
ใช่ครับผม เพิ่งปลุกมาเมื่อกี้นี่แหละครับผมเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวมาดูนะนี่นะเผื่อใครยังไม่เคยเห็น
ดูกันชัด
ไหนอะ
ๆนี่
อ่านะ
โอ้ยเอาไปเตยเฉยนี่ไง
ไหนดูไฟดิมัน เห็นไหม
นอนห้อยอยู่งั้นนะทุกคน
อันนี้คือหลับเหรอ
นอนนอน
มันไม่รู้เรื่องใช่ไหมว่าเราส่องมันอยู่อะ
ยามมันโชยมา
ไม่ เหมือนจะหลับสนิทแล้ว
แล้วเกาะแค่เนี้ย
อ่า
มันไม่ตกเหรอ
อืม
ดูดิ ทุกคน
เหมือนจะตกนะแต่ก็ไม่ตกนะ
นี่เรา
ดูขามันดิ
เราไม่ได้เอาจับไม้เขามานอนเขานอน
เขานอนของเขา
ธรรมชาติแล้วนะ
นี่คือธรรมชาติใช่ไหม
เองนั่นแหละ เขามาเกาะแล้วก็นอน
นี่ทุกคน ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
อืม
ว่ามันนอนหัวคว่ำแบบนี้
นอนอย่างนี้นะ
ทีมเรานี่โหดร้ายอีกแล้วการเก็บภาพให้ได้ทุกช็อตเลย
ฮะ ไม่คือ จะบอกว่ากลางคืนมันก็ยังมาแอบดูกูเหรอกลางวันก็จับดูกลางคืนก็ยังจะมาแอบดูเออ
กลางวันก็จับ ก็จะ <laughs> ก็มาแอบดูอีก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราสร้างภาพว่าเอามานอนนะเดี๋ยวเราพาไปดูอีกที่นึงเดี๋ยวครับ
เออ
มีอีกนะ
ก็ยังมีที่เขานอนอยู่นะ
มีเหรอ
อ่าเขาก็นอน
ไปไปไปดูกัน
แต่แต่แถวบ้านเรา
อ่า
ไปรบกวนเขา
แต่
เดี๋ยว
แป๊บนึง
สัตว์เยอะจริง
เดี๋ยวไปดูหลายๆท่านอนนะไปฮะ
<laughs> เอาจริง อ๋อนี่ด้วยเห็นไหมนี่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  อันนี้มันลืมตาปะ
หลับตาอยู่ เห็นไหม
อันนี้อันนี้ลืมตา
ทุกคน ลืมตาแล้วสองแล้วสองเห็นแล้วใครแอบมาดูกูวะ
แอบดู
แต่แต่ทำไมจิ้งจกมันไม่นอนกลางคืนนะกิ้งก่านอน เราลองไปย้อน
หลับไม่ตื่นเลยตัวนั้นอะ
ดูตัวนั้นว่าถ้าเรา ดึงกิ่งไม้แล้วเขาจะทำท่ายังไงครับ
เขาจะมีปฏิกิริยายังไง
เอาเอาถือโทรศัพท์หน่อยถือไฟหน่อยไปเตย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะจะทดลอง
ตัวนี้นี่
แซวเขานะเราไม่ได้แกล้งเราจะแซวเขา
ดูแล้วเขาค่อนข้างขี้เซาเลยนะทุกคนนะ
เย่ เย่
อะอะมีมีการหันมามองอยู่
เย่ สว่างแล้วนี่นี่พระอาทิตย์ส่องตาแล้วพี่
ลืมตาดู
ตื่นตื่นพี่ ไม่ตื่นไม่ตื่น
เออ
เออ
อะไรเนี่ย
<laughs> ไข่แบบปลุก
มันคิดว่าพายุป่ะ
เฮ้ยมันหันหัวอยู่เดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมันจะงับปะเนี่ย เดี๋ยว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 นี้ ดูทุกคน
จะตก
เฮ้ยดูเกาะสองขาเอง
ท่านอนเขาสุดยอด
ดู ดู
สว่างมากเลย ต้องจัดไฟหน่อย
ดูดูแขนดูแขน
ข้าจะนอนพวกเองมากวนอะไรข้า เอ๊ะ
ส่งอะไร
อ่ะก็แค่บอก
number one number one
ไฟอะเพราะไม่งั้นมันสว่างมากเลย
เต้าเต้า
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้
ไอ้แย่มันทำไมเนี่ย
มันก็ไม่ไปไหนนะมันนอนอยู่ของมันนะว่า
นะ
นี่ก็คือสมาชิกครอบครัวของพี่แชมป์นะครับ คือเขาจะมีแค่วงวงเวียนชีวิตสัตว์กันนะครับ
โอ้โห
วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะได้เห็นกิ้งก่านอนหลับนะแล้วก็ไม่ปล่อยเลยดูดิ
แล้วถ้าเรา แล้วถ้าเรายกกิ่งไม้ไปอ่ะ
แต่ว่าไปกับเราเนี่ยไป
อ้าว
เอ้า
อ่า
แย่เลยเนี่ยเอ้าเฮ้ยดูเชื่องมากเลยทุกคนดูอ้าวงงอะสิทีนี้เฮ้ยเปลี่ยนสีป่ะ
เปลี่ยนสีอะ เปลี่ยนสีเป็นสี
ดูนี่ ส้มๆเขียวๆทุกคนดู โอ้ยน่ารักนะคืน
นะตื่นแล้วแสงไฟเราไม่อำนวยนะครับตอนนี้
นี่ถ่ายใกล้มากนะทุกคน
แทบจะชิดกันอยู่แล้วหางนี่ชนก้นอุ้ยกระโดดไปแล้ว
ถ่ายดีดีเท่าเลยเนี่ยตกใจ
จะนอนปลุกเขาก็อย่างนั้นแหละ
อ่า
ไปแล้วไปหากิ่งนอนแล้ว
เออเขาไม่คิดว่าเขาจะกระโดดไง
ได้ที่ได้ที่นอนใหม่ละ
ไหน ตรงหน่วยไหนซูมซูม
ไงเลยใบเตยดูเนี่ย
อ่ะยังไม่จบอ่ะเนี่ย
ขอร้องครับคนนี้ตัวนี้อย่าเลยครับเขาให้เขานอนนะครับ คือเขาหลับตาแล้วนะครับเขาไม่เห็นหน้าเมื่อกี้ยังลืมเขาหลับแล้ว
เขาดูเพลียมาทั้งวันมากเลยนะนอนเกยคางแบบ
ใครเป็นขี้แกล้งวะ
อืมไม่นะเราไม่แกล้งอยู่แล้วเราไม่แกล้ง
เฮ้ยแกล้ง
อ่าเราไม่แกล้งฮะอยากให้กล้องได้ดู
เราไม่แกล้ง
เออนอนนอนนี่นี่น่ารักทุกคนดู
ใกล้ๆฮะ
เฮ้ยไปมีมี
ดู ขอมือขอมือ
แบมือให้แบมือให้เนี่ย
แท็กมือแท็กมือแท็กเอา
แท็กมือแท็กมือดิ
นี่ดูใกล้เลยเอากล้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเอาอุ้ยอุ้ย
หักต้นนี้เลยเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอาเดี๋ยว
เอา
ไม้หลุด
หลุดมือไปละ
ไม่ไปไม่ไป
เองอยู่
นี่ว่างมากใช่ป่ะ
นะ
ว่างกันมากเนี่ย
ถ้าเกิดทำลายป่าไม้พวกนี้ก็สัตว์ก็จะไม่มีที่พึ่งพา
ก็จะไม่มีที่นอนอ่าใช่
ไม่มีที่อยู่จริงๆถ้าเป็นบ้านเรือนเป็นตึกเป็นอะไรมันก็จะไม่
ก็
อ่าฮะ
เหลือแล้ว
จะลำบากสัตว์ครับ
ก็จะ
เขาไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ ตอนนี้ก็เขาจะรวมมาอยู่ที่บ้านเราหมดแล้ว
ใช่
นั่นแหละเขาก็จะมาอยู่ที่บ้าน
เพราะ ล้อมรั้วเป็นตึกหมดแล้วไงตอนนี้เออ
งูเงอทุกอย่าง
งู ปิง
ไออย่างกิ้งก่าไม่เท่าไหร่นี่งูมาขออยู่ด้วยก็ไม่ใช่ไง
รวมไปหมด ไม่ได้นะ
เออ
เอาละครับเป็นไงครับผมวันนี้ผมก็พาทุกคนนะมาท่องเที่ยวยามราตรีแถวบ้านผมนะผมก็ได้พาทุกคนมาดูกิ้งก่าตอนนอนนะฮะก็มีหลายท่าทั้งห้อยหัวทั้งพาดกิ่งครับผม
แปลกนะเขาสองขาก็อยู่บนใบไม้ได้นะ
ก็ อ่าใช่ครับผมแล้วก็คือถ้าเขานอนอยู่เขาก็จะไม่ไปไหนนะ
นี่ไง
จะบอกนะว่ากิ้งก่ามันมีพลังพิเศษอยู่ในมือแล้วมันก็จับกิ่งไม้เอาแล้วมันก็เลยไม่ตก
อืม โอ้โห กินยายังกินยายัง
เพอเจอร์ฮะ ดูการ์ตูนและหลอนครับ <laughs> เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอตัวไป sleep บ้างแล้วนะครับผมผมก็รู้สึกไม่ไหวแล้วฮะอยากไปนอนห้อยหัวมันกิ้งก่าแล้วผมวันนี้
เอาจริงดิ
ไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายค่ะโอ้
โอ้โหตื่นเลย
กินยาพาน้องไปกินยาเร็ว
ไปเร็ว
ไปพาไปกินยาเอามือตาหัวหลุดเร็ว
ไปไปเอาไป
พาไป